สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาทำปลาร้าทอดกันนะคะน้ำมันร้อนแล้วค่ะ เราจะมาทอดปลาร้ากัน ก่อนที่เราจะทอดนะคะ โรยแป้งลงไปที่ปลาร้านะคะเขาจะไม่ติดกระทะ โรยลงไปเลยค่ะ โรยแป้งลงไปใช้มือดีกว่า นะคะใช้มือดีกว่า น้ำมันเราก็ร้อนแล้วนะคะ ทาแป้งไปหน่อยค่ะก็จะได้ไม่ติดกระทะ โอเคทาแป้งเรียบร้อยแล้วลงทอดกันเลยค่ะ ทอดแล้วนะคะ ทีนี้กินปลาร้าทอดกัน ไฟไม่ติดแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวรอปลาร้าสุกแป๊บนึงมาเจอกันนะคะ เราถ้าเพื่อนๆปลาร้าของเราเหลืองได้ที่แล้วนะคะ ปลาร้าเราเหลืองได้ที่แล้วนะคะ เอา มาค่ะปลาร้าเราเหลืองได้ที่แล้วนะคะเรามาตักใส่จานกันค่ะ ตักใส่จานกันเลย นี่นะคะ ปลาร้าที่เราทอด นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องของเขานะคะ เป็นหอมแดงนะคะหอมแดงกับพริกขี้หนูซอยนะคะเราทำเครื่องสุกนะคะ ใส่ลงไป แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเครื่องสุกเครื่อง ไม่สุกแล้วแต่นะคะ โรยผงนัวนิดนึง ผัดเครื่องไปค่ะ เครื่องผัดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เรามาราดกันเลย กินข้าวกันหรือยังเพื่อนๆ นี่นะคะ ปลาร้าทอดของเรา เครื่องสุกนะคะ นี่ค่ะ มา ชิมกันเลย นี่ค่ะ ปลาร้ากรอบๆของเราเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ร้อน กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะว่ายายวินพาทำไปเรื่อยจะทำอะไร สำหรับคลิปนี้ปลาร้าทอด ข้าวร้อนๆนะคะอร่อยมาก อร่อย ปลาร้าของเรา อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะว่ายายวินพาทำไปเรื่อยจะทำอะไรวันนี้ปลาร้าทอดค่ะ อร่อยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำ วันนี้จะขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ อร่อยมาก